เพื่อนๆครับพอดี ทางสวนชะลอมของเรามีช่องทางที่จะขยายช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆนะครับ แม้กระทั่งทาง Facebook ของผมเองนะครับทาง TikTok ของสวนชะลอมแล้วก็ ทาง YouTube นะครับซึ่งเราจะเริ่มทำเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงจังเพื่อจะได้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนๆนะครับเพื่อจะเข้ามาที่สวนชะลอม ได้ถูกนะครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขออนุญาตเริ่ม แนะนำจากประตูทางเข้าเลยนะครับป้ายที่ท่านเห็นนี้ จะเป็นป้ายสวนชะลอมนะครับถ้าท่านขับรถมาจากถนนด้านหน้านู้นนะครับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านเห็นป้ายนี้ท่านเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะครับโอเคผมเชิญเพื่อนๆมาดู โครงการในโครงการสวนชะลอมนะครับเป็นโครงการเล็กๆนะครับทำสำหรับญาติพี่น้อง ให้มีงานทำนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการยกระดับของอาชีพทางการเกษตรนะครับก็ต้องเอาท่องเที่ยวมาลงนะครับเอากิจกรรมต่างๆมาลงในสวนนี้เป็นแนวคิดตั้งแต่แรกเลยนะครับ ซึ่งในสวนชะลอมของเราก็จะประกอบไปด้วยเพื่อนๆดูตรงนี้ครับ นะครับสวนชะลอม สวนชะลอมคาเฟ่นะครับเราจะเป็นมีทั้งคาเฟ่ทั้งร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีส่วนประกอบอื่นๆเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำเป็นส่วนๆไปนะครับ ก็จะมีส่วนร้านอาหาร restaurant นะครับมีคาเฟ่มีศาลาริมน้ำมีสวนเกษตรแล้วก็มีแปลงผักนะครับแปลงผักสาธิต อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูที่คาเฟ่เราก่อนนะครับเพื่อนๆตามมาครับ รถนะครับ ที่จอดรถของเราก็จะจอดได้ประมาณสิบกว่าคันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะ วันเสาร์วันอาทิตย์จะแน่นหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขยายที่จอดรถนะครับในที่จอดรถเราก็จะมีพวกมะม่วงอะไรต่างๆให้มันเข้ากับกิมมิคของความเป็นสวนนะครับ เราเดินเข้ามาในสวนเราต้องมีผลหมากรากไม้มี ทั้งพืชระยะสั้นระยะยาวเป็นการผสมผสานกันนะครับตาม เกษตรสวนผสมนะครับก็จะมีตั้งแต่มะเขือเทศมีมะม่วงนะครับมีละมุดอะไรต่างๆนะครับพวกนี้เราจะปลูกเป็นแนวเลยผลหมากรากไม้ในสวนเราไม่เคยขาดนะครับ ซ้ายมือนี้เป็นคาเฟ่นะครับมันก็เป็น เขาเรียกว่ามันก็เป็น หลังแรกๆที่เราสร้างขึ้นนะครับ แรกๆมาก็คือผมชอบกินกาแฟส่วนส่วนตัวเราชอบกินกาแฟนะครับก็เลย ทำที่กินกาแฟแล้วก็เพื่อจะเพื่อนๆเข้ามานั่งกินเป็นเพื่อนนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเอามาเลยลูก เข้ามาเลยตามสบายเลย <laughs> อ่าก็จะมีข้างนอกเราก็จะเป็นโครงสร้างไม้นะครับ หลังคาก็เป็นโครงสร้างไม้มุงเมทัลชีตนะครับตัวฝ้าเพดานก็จะเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบกันความร้อนนะครับข้างในก็จะเป็น ที่ชงกาแฟเป็นคาเฟ่และเป็นห้องแอร์นะครับ อ่าถ้าออกมาทางซ้ายมือหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นซุ้มผักออร์แกนิกนะครับอ่ามันมีสองซุ้มใหญ่ๆนะครับ ในส่วนของซุ้มอันนี้ อนาคตข้างหน้าเนี่ยที่จอดรถเราไม่พอนะครับ ผมก็มี นโยบายที่จะขยายไปถึงว่าย้ายสองสอง สองซุ้มนี้ไปในแปลงเกษตรนะครับ ซึ่งอาจจะค่อยๆทำไปครับ เราไม่ได้รีบนะครับ ตัวไหนย้ายได้ก็ย้ายมีเวลาก็มาทำนะครับ มีงานข้างนอก ที่เป็นหน้าที่หลักการงานหลัก เราก็ไปรับใช้เจ้านายไปรับใช้ลูกค้า บุคคลสำคัญของเรานะครับ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของพวกพวกเราไว้อยู่นะครับ อ่าอันนี้ในโซนแรกที่ผมจะขอแนะนำก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวโอกาสต่อไปผมจะแนะนำในโซนข้างหลังนะครับ โอเคนะครับ